ถ้าใจ๋เฮาผอม ข้าวผัดใส่สามจั้นหอมๆ ก็คือสลัดผัก <laughs> อู้เล่น สวัสดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีสูเขามา วันนี้เฮาจะปาสูเขามาแป๋งอันนี้เน่อ อะหยังก็ข้าวผัดใส่หมูสามจั้น จั้น จั้น สไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดเน่อ เมนูล้างตู้เย็นแหมหมดนะ วันนี้สูเขาฟังก้ายกั๋นเต๊อะเน่อ <laughs> เริ่มแรกเลยนะ เฮาก็จะต้องเอากระทะของเฮานั่นนะ จ่งลงเต๋าก่อนเน่อ โดยตี้กระทะของเฮานั่นนะ จะต้องเป๋นกระทะตี้ขึ้นสนิมนิดหน่อย เพื่อความกลมกล่อมนะ จากนั้นก็หื้อสูเขาใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย น้ำมันอะหยังก็ได้ก็แล้วแต่สู แก๊สโซฮอล์ เบนซิน 95 อะหยังก็ว่ากั๋นไป แฮ่ อิดแต๊ๆ นะ จากนั้นก็หื้อสูเขาใส่หมูสามจั้นพันปี๋ตี้อยู่ในตู้เย็นลงไปเน่อ ในขั้นตอนนี้ผ่อยังเปิ้นไปออกรบออกศึกกั๋นเนาะ แตกตุ๊บๆ ตับๆ น้ำมันกระเด็น ผ่อยังเปิ้นยิงปืนกลปืนใหญ่ <laughs> และสูเขาจะไปใก้มันเน่อ มันอันตรายนะ เฮาเตือนแล้วนะ จะไปว่าบ่เตือนเน่อ จากนั้นก็พอข้าศึกมันใก้สงบดีแล้วนะ ก็หื้อสูเขาใส่หอมขาวหอมแดงซอยลงไปนะ ในขั้นตอนนี้ก็คือโคเลโคเลหื้อเข้ากั๋นเน่อ ต่อด้วยไข่เป็ดไข่ไก่อะหยังก็ได้ แล้วก็ข้าวค้างคืนตี้มันเหลืออยู่ในตู้เย็นหั้นลงไปนะ จากนั้นก็หื้อสูเขาโคเลโคเล ตามด้วยรสดีต๋ายายมีขายหอย และน้ำมันหอยต๋ายายม้อยขายหมี ซอสฝาเขียวนิดหน่อย แล้วก็หื้อสูเขานี่สูสียูยีโคเลโคเลหื้อเข้ากั๋นแหมกำอี้นะ ผัดจ๋นหื้อมันหอมเลยเน่อ หอมจ๋นมันจามฟิวฟิวฟิวไปสามบ้านแปดบ้านก็เป๋นอันจะได้นะ เสร็จแล้วก็พร้อมใส่ผัก ผักอะหยังก็ได้ก็แล้วแต่สูนะ แต่วันนี้เฮามีกะหล่ำเนาะ เฮาก็จะใส่กะหล่ำลงไปนะ เสร็จละ ง่ายก่อเมนูบ้านๆ เมนูล้างตู้เย็นของเฮาในวันนี้ ฉบับเร่งรัดของคนขี้คร้าน มีอะหยังก็จ้งๆ ใส่ลงไป This is จ้งนะ สูเขาฮู้จักจ้งก่อ <laughs> มันตึงกิ๋นได้เนาะ กิ๋นได้ก็กิ๋น กิ๋นบ่ได้ก็บ่ต้องกิ๋นนะ อู้เล่น ปากนักๆ แต๊นะ บ่าน้อยๆ นี่นะเนาะ เออ อะหยังใหญ่แต่ว่าอี้เนาะ เออ แล้วก็ลืมไปนะ ก่อนกิ๋นพอดีว่าในตู้เย็นหั้นนะ มันมีอะหยังก่อ น้ำพริกกุ้งสวรรค์เหลืออยู่ในตู้เย็นหั้นหน้อยอี้ว่า เฮาก็เลยใส่ออนท็อปเข้าไปอี้นะ โอ้ย ขอบอกว่าเข้ากั๋นดีขนาดเลยนะ ว่าแล้วก็ยอกกะ ยอกตี้แปลว่า เอาเข้าปากนะ เอาเข้าปากนะ เอาเข้าปากนะ